มีตำนานเก่าแก่ของญี่ปุ่นเชื่อกันว่า นกกระเรียงนั้นจะมีอายุถึง1,000 ปี ถ้าหากว่าใครที่เจ็บป่วย และสามารถพับนกกระเรียงได้ถึง1,000 ตัว จะช่วยทำให้คนคนนั้นกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันฟังถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่องเรื่องสยองผองเพื่อนในตอนเพื่อนรัก เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่กลุ่มเพื่อนรักกลุ่มหนึ่งที่พวกเขาทั้ง3คนนั้นเพิ่งปีนออกมาจากโรงเรียนเพื่อหนีเรียนออกมา โดยคนที่เป็นต้นคิดที่ให้ปีนโรงเรียนหนีออกมานั่นก็คือนิตา เพราะเธอนั้นอยากทำอะไรที่เธอนั้นไม่เคยทำโดยที่มีเพื่อนอีก2คนที่มีชื่อว่าหมิวและพลอยที่คอยดูแลเธอ เนื่องโดยจากนิตานั้นเธอเป็นโรคลูคีเมียเฉียบพลันและร่างกายของเธอนั้นอ่อนแอ เพื่อนทั้งสองคนที่เป็นเพื่อนรักจึงต้องคอยดูแลนิตาอยู่เป็นพิเศษซึ่งนิตานั้นเธอเลือกที่จะไม่รักษาด้วยวิธีใช้คีโม แต่เลือกที่จะรักษาตามอาการที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นทั้ง3คนก็ได้โบกรถประจำทางไปที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ซึ่งวันนี้ตัวของนิตาเองเธอมีเซอร์ไพรส์กับเพื่อนทั้งสองคน ซึ่งตัวของหมิวก็ดูแลนิตาเป็นอย่างดี ทั้งป้อนเค้กให้ และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่นิตาได้บอกกับทุกคนว่าเธอนั้นเป็นโรคเลือดนี้ ซึ่งก็ทำให้เพื่อนทั้งสองคนนั้นรู้สึกเป็นห่วงเธอมากๆ แต่นิตานั้นก็บอกว่าเธอไม่เป็นอะไร เธอก็เหมือนคนปกติทั่วไป เธอเลือกที่จะไม่รักษาด้วยวิธีใช้คีโมรักษา แต่เธอนั้นเลือกที่จะรักษาตามอาการที่เป็น เพื่อนทั้งสองคนจึงบอกว่าถ้ามีอะไรก็ให้บอกกัน และเราก็สัญญาว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป และจะไม่ทิ้งกัน เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน พลอยจึงถามนิตาไปว่านิตามีเซอร์ไพรส์อะไรกันแน่ หรือว่านิตาจะพาแฟนมาให้พวกเธอนั้นรู้จัก และขณะนั้นเองโทรศัพท์ของนิตาก็ดังขึ้น เธอจึงบอกว่าเดี๋ยวเธอขอตัวแป๊บหนึ่ง ซึ่งเธอก็เดินออกไปที่หน้าร้าน แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาหานิตา ทั้งสองคนนั้นได้จับมือกัน พลอยจึงถามกับหมิวไปว่านั่นแฟนของนิตาหรอ เห็นจับไม้จับมือกันด้วย แต่จู่ๆหมิวก็บอกกับพลอยว่าเธอมีธุระ เธอขอตัวกลับก่อน แล้วเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมา วันนี้เป็นวันที่ต้องเรียนพละ นิตานั้นมาสาย พลอยจึงถามไปว่าทำไมนิตาถึงมาสาย นิตาจึงบอกว่าวันนี้เธอไม่ค่อยสบายนิดหน่อย แต่อาการของเธอนั้นก็ดีขึ้นแล้ว ซึ่งขณะนั้นเองหมิวที่เปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดพละเสร็จ เธอก็เดินออกมาและเก็บของที่ล็อกเกอร์ นิตาจึงถามไปว่าเมื่อคืนเป็นอะไรหรือเปล่า เธอโทรหาแต่ว่าหมิวไม่รับเลยหมิวจึงบอกว่าเมื่อคืนไม่ค่อยสบายน่ะ เลยปิดเครื่องแล้วก็นอนไป ซึ่งหมิวนั้นก็ดูไม่ค่อยสนใจนิตา แล้วก็หันมาบอกกับพลอยว่าให้ไปช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ นิตาจึงถามหมิวไปว่าหมิวนั้นโกรธอะไรเธอหรือเปล่า แต่หมิวนั้นก็บอกว่าไม่ได้โกรธ ช่วงนี้เธอเครียดนิดหน่อย เพราะว่าพ่อแม่ของหมิวนั้นไม่อยู่ เธอต้องอยู่บ้านคนเดียว ซึ่งนิตาก็สังเกตได้ว่าหมิวนั้นมีอะไรเปลี่ยนไป หลังจากนั้นหมิวกับพลอยก็เดินออกมาข้างนอก พลอยจึงถามกับหมิวไปว่าทำไมหมิวถึงเย็นชากับนิตาจัง ทำอย่างกับว่าหมิวนั้นหึงนิตา ซึ่งหมิวนั้นก็ทำหน้าตาโกรธแล้วก็หันไปมองหน้าพลอย พลอยจึงบอกว่าก็แค่พูดเล่นไม่เห็นต้องทำหน้าโกรธขนาดนั้นเลย หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่นิตา ซึ่งตัวของนิตาเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำ แต่ขณะนั้นเองก็มีใครบางคนปีนขึ้นมาบนห้องน้ำของนิตา แล้วก็แอบมองเธอ แต่เมื่อนิตานั้นหันขึ้นมา เธอก็ไม่พบใคร ซึ่งขณะที่เธอกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นั้น ไอคนที่มันแอบดูอยู่ มันก็ยังคงแอบดูอยู่เหมือนเดิม แต่นิตานั้นไม่รู้ตัว หลังจากนั้นนิตาเธอก็เปลี่ยนเสื้อผ้าจนเสร็จ แล้วก็นำเสื้อผ้านั้นมาใส่ที่ล็อกเกอร์ ซึ่งขณะนั้นเอง เธอก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ของเธอนั้นดังขึ้น เมื่อเธอเปิดมา เธอก็พบว่า Facebook ของเธอนั้นถูกแท็ก เป็นคลิปวิดีโอที่เธอนั้นกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ ซึ่งก็ทำให้นิตานั้นตกใจเป็นอย่างมาก เธอถึงกับตัวสั่น และจู่ๆ เธอก็ช็อกแล้วก็ล้มสลบไป หลังจากนั้นตัวของหมิว เธอก็เข้ามาพอดี แล้วก็ได้เห็นนิตานั้นสลบไป เรื่องราวตัดมาในตอนที่แม่ของนิตานั้นมารับตัวของนิตานั้นกลับบ้าน ก่อนที่เธอจะขึ้นไปบนรถ เธอได้หันมามองเพื่อนทั้งสองคน แล้วก็ขึ้นรถไป ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีใครติดต่อนิตาได้อีกเลย และเธอก็หายตัวไปเลย โดยที่เพื่อนทั้งสองคนนั้นก็ไม่รู้ว่านิตานั้นเป็นยังไง นิตาเคยเล่าให้กับมิวแล้วก็พลอยฟังว่า มีชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าซาโตโกะ เธอก็เป็นโรคเดียวกับนิตานี่แหละ เธอมีความเชื่อแบบชาวญี่ปุ่นว่า ถ้าพับนกกระเรียงครบ1,000ตัว จะสามารถขอพรอะไรก็ได้ ซึ่งตัวของมิวนั้น เธอก็พับนกกระเรียงนี้ให้กับนิตาด้วย เรื่องราวตัดไปเมื่อ1ปีผ่านไป ทั้งหมิวและพลอย ทั้งคู่ก็ได้ขึ้นมหาลัยแล้ว ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็เรียนที่เดียวกัน วันนี้พลอยได้ทักมาหาหมิว และถามว่าหมิวนั้นถึงบ้านหรือยัง หมิวจึงตอบไปว่าถึงแล้ว พลอยจึงบอกว่าเธอนั้นเจอฝนเปียกเป็นลูกหมาเลย ซึ่งขณะที่ตัวของหมิวกำลังอ่านแชทของพลอยอยู่ จู่ๆก็มีเสียงดังมาจากทางระเบียงห้องของเธอ เธอจึงออกไปดูแล้วก็พบว่าจู่ๆก็มีนกตัวหนึ่งบินมาชนกระจกห้องของเธอ ซึ่งขณะนั้นเองโทรศัพท์ของหมิวนั้นก็ดังขึ้น คนที่โทรเข้ามานั่นคือพลอย พลอยได้โทรมาบอกข่าวร้ายกับหมิวว่านิตานั้นได้เสียชีวิตแล้วนะตอนนี้ ทั้งคู่จึงไปงานศพของนิตา ซึ่งนิตานั้นได้เสียชีวิตจากโรคของเธอนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆของนิตาก็ช่วยกันพับนกกระดาษเอามาวางไว้ที่หน้าโลงศพ รวมถึงหมิวและพลอยด้วยเช่นเดียวกัน เธอทั้งสองคนนั้นก็พับนกมาให้กับนิตา และพลอยก็เคาะโลงบอกนิตาว่าถ้าความเชื่อที่พับนกครบ1,000ตัวนั้นเป็นจริง จะสามารถขอพรอะไรก็ได้ งั้นก็ขอให้นิตานั้นกลับมาหาพวกเธออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งขณะที่ทั้งสองคนนั้นกำลังจะเดินจากไป จู่ๆโลงศพของนิตาก็มีเสียงเคาะกลับคืนมาแต่จริงๆแล้วมีเพียงแค่หมิวคนเดียวที่ได้ยินเสียงหมิวจึงถามพลอยไปว่าพลอยได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าพลอยจึงบอกว่าอย่าบิ้วสิเธอไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยซึ่งขณะนั้นเองจู่ๆก็มีแมวดำกระโดดขึ้นมาบนโลงศพของนิตาซึ่งก็ทำให้ทุกคนในงานศพนั้นถึงกับตกใจเรื่องราวตัดมาในคืนนั้นซึ่งตัวของหมิวเธอกินยาไปเพราะว่าเธอนั้นมีอาการไข้และเธอก็หลับไปแต่จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงใครบางคนมาเรียกชื่อเธอจนหมิวนั้นสลึมสลือตื่นขึ้นมาเธอมองไปที่ระเบียงห้องของเธอเธอเห็นเงาของใครบางคนปรากฏอยู่ทางด้านนอกซึ่งก็ทำให้หมิวนั้นตกใจเป็นอย่างมากและเงานั่นจู่ๆก็เดินเข้ามาในห้องของเธอเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเมื่อผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ๆปรากฏว่านั่นเป็นดวงวิญญาณของนิตานั่นเองซึ่งหมิวนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเธอถึงกับหลับตาปีและเมื่อเธอนั้นลืมตาขึ้นมาก็พบว่านิตานั้นได้หายตัวไปแล้วซึ่งขณะนั้นเองจู่ๆผ้าห่มของหมิวมันก็มีเหมือนใครบางคนอยู่ใต้ผ้าห่มของเธอซึ่งนั่นก็คือนิตานั่นเองเมื่อหมิวนั้นเปิดผ้าห่มนั้นออกก็พบว่าผีของนิตาได้หายตัวไปแล้ววันต่อมาหมิวเธอได้ไปที่สระว่ายน้ำและเธอก็กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำอยู่จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงห้องน้ำข้างๆที่เหมือนมีใครบางคนกำลังร้องไห้อยู่เธอจึงตะโกนไปถามว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าแต่ห้องข้างก็ไม่มีใครตอบเธอมาเลยหมิวจึงไม่สนใจและเปลี่ยนเสื้อผ้าต่อแต่จู่ๆจากเสียงร้องไห้ก็กลายเป็นเสียงไอเหมือนกำลังจะอ้วกอะไรออกมาแต่หมิวนั้นก็เลือกที่จะไม่ยุ่งด้วยและจากเสียงไอก็กลายเป็นเสียงร้องไห้เหมือนเดิมหมิวมองไปที่ด้านบนห้องข้างๆก็พบว่าจู่ๆมีมือของใครบางคนพยายามจะปีนเข้ามาในห้องของเธอซึ่งหมิวนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเธอจึงตะโกนกลับไปว่าใครน่ะและเธอก็พยายามจะออกจากห้องน้ำของเธอแต่จู่ๆประตูมันก็ล็อกทำให้เธอนั้นปีนออกไปไม่ได้เมื่อมิวหันกลับมามองที่ห้องข้างก็พบว่าห้องข้างนั้นจู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งลอยขึ้นมาหัวติดกับเพดานซึ่งก็หลอนมากๆซึ่งทำให้มิวนั้นตกใจเป็นอย่างมากเธอจึงพยายามเรียกร้องให้คนข้างนอกนั้นช่วยเปิดประตูให้กับเธอหน่อยขณะที่เธอกำลังร้องอยู่ผู้หญิงคนนั้นก็มาปรากฏตัวที่ด้านหลังของเธอซึ่งนั่นคือดวงวิญญาณของนิตานั่นเองและดวงวิญญาณของนิตาก็กำลังจะจับที่ตัวของมิวแต่มิวนั้นก็พังประตูออกมาข้างนอกได้ก่อนซึ่งคนที่อยู่ข้างนอกนั้นก็วิ่งมาตามเสียงของมิวแต่เธอก็ไม่เห็นอะไรเลยมิวจึงรีบวิ่งออกไปจากห้องน้ำเรื่องราวตัดมาในวันต่อมามิวมาเล่าเรื่องนี้ให้กับพลอยได้ฟังว่าเธอนั้นถูกวิญญาณของนิตานั้นมาตามหลอกหลอนซึ่งพลอยก็ถามว่าแล้วทำไมนิตาต้องทำแบบนั้นด้วยแต่มิวก็บอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันในคืนนั้นหลังจากที่มิวอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยหลังจากที่กลับจากมหาลัยจู่ๆไฟในห้องของเธอมันก็ดับมิวจึงหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอขึ้นมาและเธอก็เปิดไฟฉายส่องไปรอบๆห้องจนเธอได้เห็นดวงวิญญาณของนิตาที่มาปรากฏในห้องของเธอจนมิวนั้นทำมือถือของเธอนั้นร่วงตกลงไป ซึ่งมือถือของหมิวมันก็ไปหนีบที่ข้างเตียงจนมันนั้นกดถ่ายรูปเองซึ่งขณะนั้นเองดวงวิญญาณของนิตาก็มาปรากฏรอบๆตัวของหมิวซึ่งหมิวนั้นก็พยายามหันหน้าหนีแต่ดวงวิญญาณของนิตานั้นก็เข้ามาใกล้ๆตัวของเธอซึ่งโทรศัพท์ของหมิวนั้นก็ถ่ายติดภาพพวกนี้ไปทั้งหมดหลังจากนั้นไฟก็ติดขึ้นและวิญญาณของนิตาก็หายไปหมิวจึงเอารูปทั้งหมดที่ถ่ายติดมาได้ไปให้พลอยดูพลอยจึงพยายามขยายรูปพวกนั้นดูจนเห็นว่าเงาที่ถ่ายติดมามันก็คล้ายๆนิตาเหมือนกันนะหรือว่าที่เราพับนกครบ1,000 ตัวจะสามารถทำให้วิญญาณของนิตานั้นกลับมาได้ทั้งสองคนจึงกลับมาที่งานศพของนิตาซึ่งตัวของพลอยนั้นก็มาจุดธูปแล้วก็บอกกับนิตาว่าถ้านิตาต้องการอะไรก็ให้มาบอกเธอหรือมาบอกกับมิวก็ได้แต่ขอให้มาแบบไปหน้าดีๆนะไม่ต้องมาแบบหน้าเละๆซึ่งขณะนั้นเองวิญญาณของนิตาก็มาจริงๆแต่คนที่เห็นมีเพียงแค่มิวเท่านั้นเธอเข้ามาใกล้ๆตัวของมิวแล้วก็บอกว่าไหนบอกว่าจะไม่ทิ้งกันไงซึ่งตัวของมิวก็ถึงกับกรี๊ดลั่นพลอยจึงพยายามเรียกสติมิวให้กลับคืนมามิวที่กำลังสติแตกอยู่เธอจึงพลั้งปากออกมาแล้วก็บอกกับพลอยไปว่าแกอยากรู้นะใช่ไหมว่าทำไมวิญญาณของนิตาถึงมาตามหลอกหลอนฉันก็เพราะว่าฉันเป็นคนแอบถ่ายคลิปวิดีโอมันยังไงล่ะซึ่งคำพูดทั้งหมดของมิวก็ลั่นจนทำให้ทุกคนในงานนั้นได้ยินเรื่องราวจึงย้อนกลับไปในวันที่นิตานั้นกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในห้องน้ำมิวเธอได้ย้อนกลับมาที่ห้องน้ำแล้วก็ปีนขึ้นไปที่ห้องน้ำที่นิตากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่และแอบถ่ายคลิปวิดีโอของนิตานั่นเองเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันแม่ของนิตาที่ได้ยินเธอถึงกับยืนขึ้นและมองหน้าหมิวด้วยสายตาที่ผิดหวังหมิวหันไปมองแม่และเธอก็รีบวิ่งออกจากงานศพไปเลยซึ่งในคืนนั้นเองหลังจากที่ทุกคนนั้นกลับออกไปจากงานหมดแล้วก็มีชายคนหนึ่งแอบเข้ามาที่โลงศพของนิตาและเขาก็มากวาดพวกนกกระดาษพวกนั้นไปจนหมดแล้วก็นำไปเผาทิ้งเรื่องราวตัดมาที่หมิวเธอได้กลับมาที่ห้องของเธอแล้วก็มาร้องห่มร้องไห้อยู่ จู่ๆเธอก็นึกขึ้นได้เธอจึงไปเก็บพวกกรอบรูปที่เธอนั้นถ่ายคู่กับนิตาเพื่อจะเก็บไปทิ้งแต่จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงที่ประตูหลังของเธอมีเสียงเหมือนเสียงใครบางคนมาเคาะประตูเมื่อเธอนั้นเดินออกไปเธอก็พบกับคราบเลือดตรงกระจกด้านหลังซึ่งนั่นเป็นเสียงที่มีนกตัวหนึ่งบินมาชนแล้วมันก็ตายซึ่งขณะนั้นจู่ๆร่างของหมิวก็เหมือนมีอะไรบางอย่างมาควบคุมให้ตัวของเธอนั้นฟุบลงกับพื้นซึ่งนั่นก็คือดวงวิญญาณของนิตานั่นเองที่มากดร่างของหมิวเอาไว้และวิญญาณของนิตาก็สะกดร่างของหมิวให้ออกมายืนที่นอกระเบียงและดวงวิญญาณของนิตานั้นก็มายืนข้างๆตัวของหมิวซึ่งหมิวก็พยายามฝืนตัวเองที่ขยับไม่ค่อยได้หันมามองที่นิตา และเรื่องราวก็ย้อนไปที่ชายคนนั้นที่เอาพวกนกกระดาษมาเผา ซึ่งนั่นเป็นฝีมือของหมิวที่หมิวนั้นจ้างชายคนนี้ให้เอาพวกนกกระดาษนั้นมาเผานั่นเอง และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่หมิวนั้นขอแยกตัวมาจากพลอย เพื่อจะกลับไปในห้องน้ำเพื่อที่ไปถ่ายคลิปวิดีโอของนิตานั่นเอง หลังจากที่เธอนั้นได้คลิปมา เธอก็เอาไปโพสต์ในเพจของเธอที่สร้างขึ้นมาปลอมๆว่าแอบดูคนข้างบ้าน รวมคลิปแอบเพียบทุกวัน ซึ่งหลังจากที่เธอนั้นอัพคลิปเสร็จเรียบร้อย เธอก็ได้ยินเสียงของนิตาที่ฟุบล้มลงไปในห้องน้ำหมิวจึงรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำและพบว่านิตานั้นสลบไปแล้ว และเรื่องราวก็ตัดย้อนไปในวันที่นิตานั้นพาแฟนของเธอมาที่ร้านกาแฟ ซึ่งในตอนนั้นเองหมิวได้บอกกับพลอยว่าเธอขอตัวกลับก่อนเพราะมีธุระ หลังจากที่หมิวนั้นขอแยกตัวออกมา เธอได้หยิบโทรศัพท์มือถือของเธอขึ้นมา และเปิดขึ้นมาในรูปภาพ ซึ่งเธอนั้นมีรูปภาพที่ถ่ายคู่กับแฟนของนิตาด้วย และเธอจึงกดรูปพวกนั้นทิ้ง ที่จริงแล้วหมิวเธอก็กำลังคบอยู่กับแฟนของนิตานั่นเอง ซึ่งตัวของหมิวอาจจะไม่รู้ตัวว่าชายคนนี้นั้นมีแฟนและคบอยู่กับนิตาอยู่ด้วย เธอจึงลบรูปพวกนี้ออก โดยที่ไม่ให้นิตารู้ ด้วยความแค้น เธอจึงถ่ายคลิปวิดีโอของเพื่อนของเธอไปโพสต์ประจาน เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน หมิวได้บอกกับดวงวิญญาณของนิตาไปว่า เธอขอโทษ เธอไม่รู้ว่าเรื่องราวมันจะมาถึงขนาดนี้ ซึ่งดวงวิญญาณของนิตา เธอก็นึกย้อนไปในวันที่ทั้ง3คนนั้นเป็นเพื่อนรักกันและเล่นกันอย่างสนุกสนาน และสัญญากันว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป และนึกถึงความดีของหมิวที่เคยดูแลเธอเป็นอย่างดี เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน วิญญาณของนิตาได้หันมายิ้มให้กับหมิว แล้วก็ปล่อยร่างของหมิวให้นอนลงกับพื้น เรื่องราวตัดมาในวันต่อมา วันนี้เป็นวันที่ต้องเผาศพของนิตาแล้ว ซึ่งหมิวนั้นก็ไม่ได้มาร่วมงาน ซึ่งขณะที่พลอยกำลังจะขึ้นนำดอกไม้จันทร์ไปไว้ที่โลงศพของนิตา เธอก็ได้เห็นเว็บไซต์ของหมิวที่หมิวนั้นเป็นคนเขียนขึ้น และใช้นามปากกาว่าผู้สำนึกผิด เธอได้เขียนเรื่องราวที่เธอได้เจอเมื่อคืนว่า นั่นคือรอยยิ้มสุดท้ายที่ฉันนั้นเห็นจากนิตา ไม่ว่าฉันนั้นทำเลวกับเธอแค่ไหน แต่นิตาก็ยังให้อภัยฉันเสมอ เราขอโทษนะนิตา เพื่อนรักของฉัน หมิวก็ลงรูปนกกระดาษที่เธอนั้นพับให้กับนิตา ส่วนตัวของพลอยนั้น เธอก็นำนกกระดาษไปใส่ไว้รวมกับดอกไม้จันทร์เพื่อเผาและส่งดวงวิญญาณของนิตาให้ไปสู่สุคติ และซีรีส์ก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่า ความรักที่ยั่งยืน คือรักที่รู้จักให้อภัย และซีรีส์เรื่องเรื่องสยองผองเพื่อนในตอนเพื่อนตายก็ได้จบลงนะครับผมซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วซีรีส์เนี่ยมันก็ทำให้เรางงว่า เอ๊ะทำไมดวงวิญญาณของนิตาเนี่ยต้องมาหลอกหมิวด้วย ที่จริงแล้วหมิวเนี่ยเธอแค้นนิตาที่มาคบอยู่กับแฟนของเธอด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในหนังก็ไม่ได้บอกนะครับว่าทั้งสองคนนี้ใครคบกันมาก่อน อาจจะเป็นไปได้ที่ผู้ชายนั้นคบซ้อน พอดูจากสายตาของหมิวที่เห็นว่านิตาเนี่ยคบอยู่กับผู้ชายคนนี้ หมิวก็ตกใจมากๆว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้นี่คบอยู่กับนิตาหรอ และเธอก็ขอตัวออกไปแล้วก็ไปลบรูปพวกนั้นทิ้งเพื่อไม่ให้เพื่อนของเธอเนี่ยเห็นแต่ด้วยความโกรธแค้นครับเธอก็ไม่สามารถที่จะอภัยกับเพื่อนของเธอได้ต้องการแก้แค้นเพื่อนของเธอที่มาคบกับผู้ชายคนเดียวของเธอโดยการไปแอบถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปโพสต์ประจานจนทำให้นิตาเนี่ยต้องออกจากโรงเรียนไปและสุดท้ายนิตาก็ได้เสียชีวิตจากโรคร้ายของเธอไปนะครับแต่ดวงวิญญาณของเธอนั้นกลับยังไม่ปล่อยวางยังต้องการมาแก้แค้นเพื่อนรักของเธอที่หักหลังเธอแต่สุดท้ายเมื่อหมิวนั้นขอโทษนิตาก็ทำให้ดวงวิญญาณของนิตานั้นยอมให้อภัยหมิวและนึกถึงความดีของหมิวที่เคยดูแลเธอในตอนที่ยังเป็นเพื่อนรักกันเธอจึงปล่อยหมิวและไม่จัดการกับหมิวถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมว่าให้อภัยกันแต่มันอาจจะง่ายไปหน่อยตรงที่แบบเอ้ยขอโทษปุ๊บก็ยอมเลยอะไรอย่างนี้แต่ว่าดวงวิญญาณเขาอาจจะต้องการแค่นั้นก็ได้นะครับผมส่วนพวกคุณล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับซีรีส์เรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นครับถ้ามีพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ